สวัสดีครับ วันนี้ผมก๊อบรถบ้านนะครับ วันนี้จะให้พี่ริวมาแนะนำรถนะครับ ผมอ่ารุ่นครับผม
MITSUBISHI TRITON สี่ประตู ปี สองพันหก เครื่อง สองจุดห้า โฟวิล ครับ
นี่นะครับอ่าตากล้องวนมาเลยครับ มาดูเลยครับผมนี่ เป็นตัวนี้เป็นสี่ประตูนะครับ เป็นปี สองพันหก นะครับ ดูสีภายนอกเลยสีเป็นก็ตามอายุการใช้งานเลยนะครับ วนมาดูเลยนะครับ ตัวนี้ได้แม็กได้ยางนะครับ ของมิชลินนะครับ ปีใหม่ๆเลยนะครับ อ่ะสีวนมาดูเลยครับ นี่ ดอกยางก็หนาๆเลยนะครับ นี่ดอกยางหนาๆเลย สีก็ตามอายุการใช้งานนะครับ ก็มีริ้วรอยบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ ผมนี่ครับนะครับ นี่ริ้วรอยบ้างนะครับ นี่ก็มีริ้วรอยนี่นะครับอ่ะนี่นะครับ ดอกยางล้นๆเลยนะครับก็สมมติว่าสีสวยนะครับ นี่นะครับ อ่าวนมาดูได้เลยนะครับ ผม นี่นะครับ มีแม็กไลเนอร์พร้อมเลยนะครับ ผม พร้อมใช้เลยนะครับ ผมราคาไม่แพงนะครับ ผม ตัวนี้เอาไปเลยนะครับ ตัวนี้เอาไปแค่หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับไททันปีสองพันหกสี่ประตูนะครับ เครื่องสองพันห้าโฟวิวนะครับ นี่ ดอกยางเหมือนกันสี่เส้นเลยนะครับ นี่นะครับ แม็กล้นๆเลยนะครับ ผมสวยๆเลยนะครับ นี่ภายในสวยๆหล่อๆเลยครับภายในเบาะหนังนะครับ ผม นี่นะครับ ภายในเบาะหนังเกียร์ธรรมดาโฟวิวนะครับ เบาะทำให้ใหม่เลยนะครับ ผมสวยกริบนะครับอ่ะวนดูได้เลยนะครับ ภายในสวยกริบเลยนะครับ เบาะคอนโซลไม่มีแตกไม่มีหักนะครับ นี่เกียร์ธรรมดาโฟวิวนะครับนะครับสองเกียร์ครับอ่ะดูไมล์ได้นะครับ ไมล์น่าจะวิ่งมาประมาณสองแสนเนี่ยนะครับซูมให้ดูนะครับอ่าสองแสนหกนะครับเนี่ยนะครับตรงนี้เป็นกระจกไฟฟ้านะครับ ผม สวยๆเลยนะครับ หล่อๆเลยนะครับ นี่แผงโครงแผงข้างสวยกริบเลยนะครับ นี่นะครับ สีสวยนะครับข้างหน้า นี่นะครับล้อแม็กยางมิชลินสี่เส้นเลยนะครับตากล้องคนดูได้เลยนะครับ ภาษีขาดหกแปดนะครับ รถปีสองพันหกนะครับ จดอ่าสองพันแปดนะครับ ลากจดนะครับ นี่คานหน้าเดิมๆเลยนะครับ นี่นะครับ เดิมๆเลยนะครับ สวยกริบนะครับคานหน้านะครับ ห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องสวยๆหล่อๆเลยนะครับอ่ะฝากระโปรงนะครับ เดิมๆเลยนะครับตะเข็บเดิมเลยนะครับ ใครสนใจทักได้เลยนะครับ ปี สองพันหก นะครับ เครื่องเขามาเร็วแล้ว สี่ ประตูเกียร์ธรรมดา โฟวิว นะครับ ตัวนี้ราคาเอาไปเลยครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท โฟวิว นะครับ ไม่ใช่เกียร์ธรรมดานะ โฟวิว นะครับผม เอาไปเลยแสนกว่าบาทครับผม ขายสดอย่างเดียวนะครับ หรือใครจะจัดก็โทรมาปรึกษาได้นะครับ ถ้าจัดไฟแนนซ์อ่ะครับผมอ่ะฝากช่องหน่อยครับพี่ริว
ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ในช่อง YouTube เการถบ้าน เพจเการถบ้าน และเฟซสุริยันวันชัย เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
โอเคครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ